Yo what's up สวัสดีครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับบางเองทุกคนนะก็วันนี้มีอะไรดี
มีรถ
มีรถเพราะว่ามีรถมารีวิวหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรถบ้านสเต็ปไม่บ้านเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็น daily use อันนี้ก็แต่งประมาณนึงก็ไม่รู้ว่าเต็มไหม แต่ก็ก็ตึงอยู่เออ
นิดหน่อยอะนิดหน่อย
นิดหน่อย เจ็ดหลักเออน้องบอกแถวๆนั้นไม่รวมรถเออเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเจ็ดหลักนี่มีอะไรบ้างไปลุยก็ของเราคันนี้เป็น Jazz จี เค เครื่อง แอล สิบห้า บี จริงๆ คันนี้ถ้าใครติดตาม Facebook ส่วนตัวบางก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วบางเคยลงไปแล้ว
รถบ้านสายหมกแจ๊ส จี เค สเต็ปนี้ก็อ่วมอยู่นิดนึง
ไปดิ
เฮ้ยงานหมก นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวแบบเต็มๆเลยว่าเออมีอะไรบ้างสเต็ปไหนแรงม้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีใครสนใจสเต็ปนี้อยากจะทำแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคันนี้เป็นเครื่องแคมคู่ พันห้าร้อยซีซีน้ำมัน อี ยี่สิบ ล่าสุดจูนมาได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเออตอนแรกมันสองร้อยแต่ว่าบึ้มไปแล้วตัวสองร้อยตอนนี้เป็นท่อล่าง
ร้อยเก้าสิบ
standard แล้วก็ฝาเต็มเหมือนเดิมเราก็ drop แรงม้าลงมาเพราะว่าสองร้อยม้ามันค่อนข้างที่จะปิ่มไปแล้วก็มันไม่ทนนะครับสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะกับเครื่องบล็อกเนี่ยเพราะว่าเราใช้รอบค่อนข้างสูงแบบแปดเก้าพันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพามาดูก่อนเอาตั้งแต่ในห้องเครื่องเลยมีของแต่งอะไรบ้างครับให้น้องแนะนำหน่อยวันนี้เอามาฝึกเอามาฝึกเอามา
มี Air Speed นะ
เออ airspeed เป็นไรเขาเรียกอะไรเนี่ยกรองคาร์บอนอ่าของมาเลหมดเลยเราซื้อจากมาเลเซียเพราะว่าที่มาเลรถรุ่นนี้เครื่อง
เป็นกล่อง
direct มาจากโรงงานนะครับสเปคจะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราจะเป็นเครื่องแคมเดี่ยวส่วนที่มาเลเซียเนี่ยเขามีสองสเปค แอล สิบห้า บี Direct มาจากโรงงานเลยส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Jazz จี เค แต่ว่าเป็นเหมือนตัวประหยัดอะไรเงี้ยตัวถูกมันจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เอ็น เอ แคมเดี่ยวอ่ะเกียร์ออโต้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดียวเลยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ แคมเดี่ยวก็จะเป็นเครื่อง จี เค รถเนี่ยมันเป็นรถ body บ้านเราเลยครับเราก็ยกเครื่องออกแล้วเราก็ swap เครื่องใหม่เข้าไปก็คือเอาเครื่องแคมคู่ใส่เข้าไปเลยโดยที่เราไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับก็คือทุกอย่างรูน็อตทุกอย่างก็คือตรงเหมือนเดิมเลยอ่ะคือไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะรถไม่ต้องแปลงอะไรเลยพูดง่ายๆใช้แค่เครื่องอันเดียวกันเลยก็คือแค่เหมือนย้ายเครื่องมาแต่ครั้งนี้ที่แปลกไปคือเนื่องจากว่ารถเราเป็น body ไทยเราอ่ะไม่สามารถไปหาไอ้ชุดสายไฟทั้งคันนะครับให้มันครบระบบแล้วจะวายเป็นเดิมๆแล้วก็จะ remap อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากแล้วมันก็จบงานได้ยากเราก็เลยเลือกที่จะเป็นสายไฟ body standard เลยเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนกล่องเป็น Motec มันก็ง่ายสำหรับเราด้วยแล้วไฟก็คือทำที่นี่หมดนะปกติอะถ้าเป็น L แคมเดี่ยวจะทำให้ถึงแบบสองร้อยหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันจะต้องมีแบบมีลูกมีก้านมีแบบเต็มอะมันต้องชุดใหญ่ถามว่าทำไมอันนี้แรงง่ายกว่าเพราะว่าหนึ่งมันเป็น direct ปกติเนี่ยเดิมๆมันจะเป็นฉีด port ใช่ไหมซึ่งเครื่อง direct สามารถทำกำลังอัดได้เยอะกว่าเยอะคือสามารถใช้กำลังอัดได้เยอะกว่ามันก็เลยแรงกว่า หลักการง่ายๆที่จะทำให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เครื่อง direct เนี่ยแรงบิดก็โคตรจะดีเลยสมมติบางจูนเนี่ยล่าสุดบางจูนมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด torque เป็นก็สิบเก้าคือ torque กับม้าแม่งโคตรสัมพันธ์กันเลยกับเครื่องรุ่นนี้นะแล้วก็คันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่มองไม่เห็นก็คือเกียร์เกียร์ก็เป็นเกียร์เรียงแต่ว่าเป็นหก speed แล้วตอนนี้เราก็เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมเกียร์หกเดิมเพื่อที่เอาไว้ใช้งานก่อนหน้านี้เราเป็นห้า speed แล้วมีปัญหาคือเวลาเขาวิ่งใช้งานนะครับแบบเราวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบอย่างเงี้ยรอบมันจะแบบ ห้าหกพันอ่ะมันหอนมันหึ่งเกินนะครับเราก็เลยซื้อเกียร์หก speed จี เค มาใส่เลยเราก็ย้ายไส้มาเปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเก็บหกเดิมไว้เอาไว้ให้ใช้งานเดี๋ยวไปดูช่วงล่างก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูข้างใน
แน่กำลังเพลินกันอยู่แล้วสิ ขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอนะครับผม นี่ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะใช้ยี่ห้อไหนดีนะ ก็บางแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็น เอส เค หก นะครับ หรือว่า ซิก นะครับผมก็เป็นแบรนด์น้ำมันเครื่องนะครับ ที่คุณภาพนี่สุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราฟรีค่าแรงแล้วก็ตรวจเช็คระยะฟรีนะครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเพจ Insane Motorsport ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับน้ำมันเครื่อง ซิก Racing
ครับก็มาช่วงล่างเลยช่วงล่างเบรกเนี่ยเป็นเบรก Brembo Racing นะครับผ้าเบรกก็เป็น Endless เนาะล้อเป็น Advanti คือจริงๆรถแข่งบางอาจจะชอบใส่ล้อแบบนี้มากเนอะจะหนึ่งน้ำหนักเบานะครับไม่ได้แพงมากแล้วลายมันก็ไม่ซ้ำอ่ะบางทีเราก็เบื่อแล้ว ซี อี ที อี อาร์ อี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเบากว่า ซี อี ปลอมเยอะเลยน้ำหนักมันไม่ไม่ข้ามห้าโลอ่ะเออซึ่งมันเป็นล้อที่โอเคแล้วก็ทนนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแม็กแตกยางก็ยังไม่รั่วเออแบบขอบแหว่งหายไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยมองว่าล้อรุ่นนี้เป็นล้อที่น่าใช้ครับเพราะว่ารถคันนี้เขาทำมาสำหรับวิ่งใช้งานแล้วก็วิ่ง track ด้วยเวลามีงาน track day ต่างๆเขาก็จะเอารถไปวิ่ง track ด้วยโช้คเนี่ยเป็นโช้ค เอ็ม ซี เอส ก็เป็นแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่ดังมากๆแล้วก็ดีมากๆนะครับราคานี่ก็ไม่ได้หนีกับ Öhlins นะก็มันแล้วแต่คนชอบนะครับอย่างบางบางชอบโช้ค long stroke เออ เอ็ม ซี เอส เป็นโช้ค long stroke แล้วแต่ละคนเขาจะเล่นไม่เหมือนกันนะมันก็แล้วแต่ใครจะถนัดใช้แบบไหนนะแล้วก็ไปไปดูภายในกันมีอะไรบ้าง
แล้ววันนี้นะครับเรามีคลัตช์ดีๆมานำเสนอนะครับคือแบรนด์ บี เค Cut นะครับผมเป็นคลัตช์ที่พัฒนามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็ custom ตามสเปคได้หมดทุกอย่างนะครับมีตั้งแต่ หก นิ้วนะฮะยันถึง แปดจุดห้าเก้า นิ้วนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามแต่นะแล้วก็ตอนนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายคลัตช์ บี เค ด้วยแล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมวิจัยสำหรับรถเบนซินนะครับปีนี้เนี่ยรถเราเนี่ยเป็นรถที่ใช้เกียร์ sequential ยังไงก็ฝาก บี เค Cut นะครับไว้เป็นหนึ่งทางเลือกของทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาคลัตช์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจได้เลยครับผมก็มาคุยรายละเอียดกันได้เลยเนาะยินดีครับผมขอบคุณครับ
มาถึงคิวภายในแล้วเมื่อกี้ดูช่วงล่างไว้ใช่ไหมโช้คล้อเบรกโช้คเนี่ยคันนี้ใช้เป็น เอ็ม ที เอส one way น่าจะประมาณแสนปลายส่วนรถแข่งของน้องอ่ะอันนั้นเป็นสอง way ก็จะมี sub tank เป็นกระบอกแยกออกมาคันนี้เป็นรถบ้านเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นต่อไปเหลือภายในแล้วของเด็ดอยู่ข้างในนะครับดูไม่มีอะไรนะดู clean clean ง่ายๆนะเบาะปาโก้อีโวแท้พวกนี้
ยูแอล ประมาณ
สามหมื่น
สามหมื่นมั้งสาม
สามสี่หมื่น
สองหมื่นสามหมื่น
อ่าพวงมาลัยเป็นโมโม่ วี สามห้า รุ่นยอดฮิตสำหรับแบบนักซิ่ง circuit นะหนังกลับก็ประมาณหมื่นปลายมั้งพวงมาลัยใช่ปะ
ประมาณนั้น
บางก็จำราคาไม่ค่อยได้นะ
น็อตน็อตน็อตไทเทเนียม
อ่าไงขิงด้วยเป็นไงโธ่ไม่ธรรมดา
มีหัวเกียร์อีกมีหัวเกียร์อีก
หัวเกียร์เป็นอะไรอ่ะ
นิสโม่
เออแล้วรถมันเป็น Honda ใส่หัวเกียร์นิสโม่นะแต่อย่างภายนอกเงี้ยอย่างล้อผมก็ไม่แนะนำเนื่องจากว่าเวลาไปวิ่ง track หรืออะไรไปตกหลุมหรืออะไรเงี้ยครับมันโอกาสความเสี่ยงมันสูงครับสมมุติเราไปใส่ล้อแพงๆอ่ะเวลามันดุ้งหรือมันคดมามันมันเจ็บหัวใจนะเนื่องจากว่ารถอ่ะมันเป็นรถที่ใช้งานทุกวันนะครับแล้วแถวที่เขาอยู่เนี่ยถนนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยหลุมมันเยอะอ่ะมันก็เลยมองว่าเออใส่ล้อแบบเนี้ยดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยเออก็เบาะพวงมาลัยใช่ไหมหัวเกียร์
เกียร์ คันเกียร์
คันเกียร์คันเกียร์ต้องมาดูอ่ะ
ไฮบริดเลสซิ่ง
Hybrid Racing นะครับ
แดดแรงแค่ไหนเน็ตก็ไม่เคยหวั่นค่ะ เพราะชีวิตของเน็ตอยู่กลางแดดแทบทุกวัน ไม่ว่าจะซิ่งในสนามแข่ง ลุยคลื่นในการแข่งเรือ ออกรอบตีกอล์ฟ หรือท้าทายตัวเองกับกีฬาเอ็กซ์ตรีมสุดมัน ผิวของเน็ตก็ต้องพร้อมเสมอ และ Intuit Cica Glow Sunscreen คือคำตอบ เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ กันแดดได้จริง เอาอยู่ทุกสนาม
เรามาดูจอกัน จอ Motec ซี หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ก็กล่องกับจอก็น่าจะเกือบสามแสนละนั่นแหละหลักๆที่บอกว่าเวลามันหนักๆแพงๆก็ส่วนมากก็จะเป็นระบบเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เอ็ม หนึ่งสี่สอง แล้วก็มี oil pressure นะครับ มีแบตเตอรี่ มีคันเร่ง แล้วก็มี lambda นะ แต่ว่าปกติอะถ้าเป็นรถแข่งอะช่องด้านล่างมันก็จะเป็นเวลาขึ้น แต่ตอนเนี้ยน้องอะเขาเริ่มอยากจะได้อันนั้นแล้ว สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ จี พี เอส Motec หนึ่งตัว
สั่งมาแล้ว
เออ นั่นแหละ แล้วก็ใส่ จี พี เอส Motec เข้าไป เราก็สามารถโยนไฟล์สนามบุรีรัมย์โยนไฟล์พีรัสได้เลย เวลาเขาไปวิ่งเวลามันก็จะขึ้นตรงเป๊ะเลย ก่อนหน้านี้น้องเขาใช้เป็นไอโซโล่ครับ บางทีมันขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้น เวลาย้ายรถไปย้ายรถมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นชุด Motec ทั้งเซ็ตมันก็จะง่ายกว่าเรามาดูกล่องหมกหมกซ่อนๆแวบ เป็นไง ก็นี่นะครับ คนทำสายไฟนะ Wiring Impaction นะครับผม ถามว่าทำไมไม่ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับบัง ก็สำหรับรถที่เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผม มันจำเป็นที่จะต้องใช้กล่อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง เนื่องจากว่า เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยไม่สามารถจูนหัวฉีด Direct ได้นะครับผม ถามว่าถ้าสมมติว่าผมมี หนึ่งสี่สอง ผมสามารถไปใช้หัวฉีด port ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ใช้ได้แค่สี่นะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมด แปด ใช่ไหม เราใช้ Direct ไปแล้ว สี่ แล้วเราก็จะเหลืออีก สี่ สมมติว่าใครมีกล่อง หนึ่งสี่สอง อยู่เงี้ย แล้วจะไปใส่รถเวทเนี่ยครับ ก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อใหม่ แต่ถ้าเป็น หนึ่งห้าศูนย์ มันก็จะได้ แปด สูบ ถ้าอย่างพวกที่เขาไปใส่แลมโบก็ใส่ สอง ใบไง เออ อะไรประมาณนั้น ก็คร่าวๆกล่องชุดกล่องกับจอนี่ก็ประมาณ สามแสนละ อันนี้คือยังเปิดไม่หมดด้วยมั้งเนาะ ถ้าเปิดครบๆอ่ะ
ใช่
เอาเรื่องครับ ผมเคยเปิดครบๆแม่งจบเกือบ สองแสนนะ อย่างรถพี่เน็ตอย่างเงี้ยเปิดเกือบหมดแล้วอ่ะ ถ้าเปิดครบๆก็มีเหยียบเกือบ สองแสนครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดแต่ละครั้งเนี่ย มันก็หลักพันปลายหลักหมื่นเสมอครับ เวลาเราจะเปิด option อะไรอย่างเงี้ย อย่างกล่องเนี้ยเราไม่ได้ใช้เกียร์ paddle shift เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิด เราไม่ได้ใช้อะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิด เราจะใช้อะไรเราก็แค่เปิด แต่ถ้าอย่างรถแข่งอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้อะไร เราก็เปิดเต็มมาเลย เดี๋ยวมันจะมีกล่องอีกใบหนึ่งของรถอีกคันหนึ่งที่เปิดเต็ม เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกัน ณ ตอนเนี้ยเราใช้ Motec มาเนี่ยสามปีละสี่ปี เออสามสี่ปีแล้ว เราเริ่มที่จะ รู้จักมันประมาณนึงว่าเออมันมีอะไรให้เราใช้บ้าง ซื้อ Motec เหมือนซื้อทอง สมมุติวันหนึ่งมิกซื้อมาแสนหกก็ได้อะเนี่ยตากล้องบางผมอยากได้กล่อง Motec ซื้อมาแสนหกวันหนึ่งกูช็อตไม่มีแดกละขายแสนสี่อย่างเงี้ยก็มีคนซื้อเลยนึกออกปะมันขาดทุนน้อยกล่องมันฉลาดมาก performance ของกล่องมันนี่คือแบบว่าแม่งสุดยอดอะเหมือนรถซุปเปอร์คาร์ที่ราคาแม่งค่อนข้างตึง แล้วมันก็จะมีบางช่วงมันยังมี สอง ปีที่แล้วอะที่ Motec แม่งขาดตลาดอะคุณรู้ไหมว่าบางคนซื้อกล่อง Motec หนึ่งใบอะใช้เงิน สองแสน บาท มือสองอะผมถามว่าทำไมเขาถึงยอมจ่ายอะถ้ามันไม่ดีจริง คือถ้าเราใช้เป็นเมื่อไหร่อะเราจะรู้เลยว่าแม่งดีจริง แต่ถ้าเรายังใช้ไม่เป็นอะมันก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพกล่องเราก็จะรู้สึกว่ากล่องธรรมดาก็จูนได้เหมือนกันจูนไฟจูนน้ำมันแต่พี่เน่งอะเขาใช้เต็มทุกช่องดีกว่า อย่างอาคันพี่เน็ตอย่างเงี้ยแม่งเต็มทุกช่อง ซึ่งอาจารย์พี่เน่งเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นเทพของ Motec เลย แล้วพอพี่เน่งเขาใช้เป็นแล้วคราวเนี้ยผมมาง่าย ผมมาสนุก ผมเป็นช่างอะผมรู้ทุกอย่างเลย ผมเห็นหมดทุกอย่าง ผมทำงานง่าย ผมไล่ง่าย คือถ้าเรามี tuner เองอะโหมาเลยสบายนึกออกปะเราทำเครื่องกันเอง ทุกอย่างท่อไอเสีย header เราก็ทำกันเองที่นี่ มันก็เกือบจะครบหมดแล้วแหละทุกวันเนี้ยที่เราทำได้นะครับ ถ้าต้องการความสวยงามอาจจะต้องส่งอะไรอย่างเงี้ย มีคอร์สให้เราเลือกครับ คุมงบให้เขาหน่อยว่าให้มันอยู่ใน budget เนี้ย มันเจ็บทีเดียวอะแล้วมันจบ มันไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอีกแล้วนึกออกปะใส่ Motec ไปอย่างเงี้ย วันหนึ่งคุณแบบเบื่อ คุณอยากจะขายคุณก็ขายได้เลย มีคนรอช้อนนึกออกปะเป็นกล่องที่มีคนรอซื้อ มีพ่อค้ารอรับซื้อ ไม่ว่าจะจอจะกล่องจะอะไรอะแปลงสินทรัพย์เป็นเงินได้ง่าย เออ มันก็ซื้อแล้วมันไม่จมแน่ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำอย่างอื่นก็ปกติหมดนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะ เอ่อปั๊มติ๊กเราก็เดิม standard เห็นไหมเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ มันไม่ต้องแบบ regulator ก็เดิมซึ่งเหลือเฟือครับ พอรถก็ขี่ใช้งานได้ทุกวันเสียงตอนนี้ก็เริ่มเบาแล้ว ก่อนหน้านี้เสียงอาจจะดังไปนิดหน่อยถ้าถามว่า step เนี้ยมันดูเวอร์ไหมสำหรับบางคนก็อาจจะดูเวอร์นะครับโห Jazz จี เค แม่งแต่งเป็นล้าน ไม่เห็นมีอะไรเลย Defi แม่งไม่มีสักตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างบางอ่ะบางเอาประสบการณ์จากทำรถแข่งมาทำรถบ้าน แล้วตัวน้องเองก็เป็นนักแข่งบ้านเขาก็แบบแข่งรถกันทั้งบ้านเขาเป็นครอบครัวนักซิ่งเขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากได้รถบ้านสักหนึ่งคันที่แบบมี performance เกือบๆจะถึงรถแข่งเป็นรถซิ่งแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังไม่ใช่ weight รถแข่งไม่มี roll bar ไม่มี roll cage ไม่มีค้ำอะไรต่างๆ ก็เป็นรถ body standard เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเคเขามีรถแข่งแล้วหนึ่งคัน แต่มันไม่ได้สามารถที่จะเอาไปขับเล่นได้ทุกวันได้ รถแข่งเขาก็เป็นเครื่อง แอล สิบห้า บี เหมือนกันนะ ก็กล่อง Motec เหมือนกัน พอเขามาทำรถบ้านเขาก็รู้แล้วว่าเขาใช้ Motec แล้วมันจบ ตอนแรกเราแนะนำว่าให้ยืมกล่องจากคันนู้นมาก็ได้แต่พ่อบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวน้องมันตีกันคนละใบมีคูเป้อีกคันหนึ่งนะก็อีกใบหนึ่งนะ
เท่ากับกี่ใบนะสามใบ
สามใบจอมีกี่ใบ
จออีก จอสอง
จอสองเออผมไม่อยากเป็นลูกพ่อคุณจริงๆเลย นะสนุกนะ แล้วพ่อเขา enjoy พ่อเขาเล่นด้วย พ่อเขาก็แบบซัดด้วย แล้วพ่อก็บางทีพ่อก็ทำรถพังด้วยเหมือนกัน มีว่าวกงว่าวเกียร์เหมือนกันเออมันก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวครับ แบบหยุดเสาร์อาทิตย์เขามีนะขับคันนี้ไปซิ่งกันนะไปกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่รถคันนี้คันเดียวไงเขามี เอ็ม สอง มี
แปดหก มีรถหลายคันครับ แต่คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งของแบบรถขับเล่นเลย ก็เป็นรถ weight เล็กของเขาอ่ะเออแต่เขาแค่ชอบขับรถแรง เราก็มองว่าตอนนี้เขายังไม่อยากทำเทอร์โบ อยากทำ เอ็น เอ แรงๆ ตอนแรกจะวาง K บางก็มองว่าวาง K รถมันขี่ไม่ดี เราพูดกันแบบเอาตามความจริงเลยอ่ะรถมันขี่ไม่ดีจริงๆครับหน้ามันหนักมาก มันต้อง balance รถดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะขับดี ถามว่าถ้าขับซัดเล่นๆอย่างเงี้ยมันโอเค แต่เวลาเราไปโยนโค้งจริงๆอะครับอาการ under มันค่อนข้างที่จะแก้ยากอาการหน้าไถอย่างเงี้ยครับเวลาเราไปวิ่งอะถ้าสังเกตอะไอพวกรถ lube lube อะส่วนมากไอรถที่มันเป็นเครื่องแบบของบล็อกมันอะเวลาเลี้ยวมันแดกนะไอพวกแบบรถวาง K มาอย่างเงี้ยมันจะได้แค่ทางตรงเลี้ยวสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับซึ่ง wheelbase รถมันไม่เหมือนกันเลยครับแคบสั้นคือรถมันเกิดมาเครื่องมันเกิดมาอยู่ในรถล้อใหญ่ เรามาใส่ล้อเล็กใช่ไหมไปวิ่ง drag กับมันดีมันไม่เถียงขับมาแรงสนุกมันแต่อย่างเนี้ยเขาชอบที่จะเขาสายเลี้ยวอ่ะเอาง่ายๆบ้านนี้เขาเป็นสายเลี้ยวอ่ะมันก็เลยมองว่าถ้าเขาไปวิ่ง track อ่ะแล้วรถมันจะเลี้ยวไม่ดีอ่ะเขาก็น่าจะไม่โอเคถ้างั้นเราไป cam คู่ไหมนั่นคือจุดเริ่มต้น เพราะว่ารถเขาคันแข่งก่อนจะเป็นเซตเทอร์โบเขาก็เป็น เอ็น เอ มาก่อนคือเขาได้สัมผัสมาแล้วว่าเฮ้ยแม่งแรงจริงเขาก็เลยเอาเครื่องตัวนั้นเลยอ่ะจากรถแข่งอ่ะยกมาใส่คันนี้เลย ก็คือเป็นเครื่อง step ของรถแข่งอ่ะครับเราก็ไปซื้อเครื่องเชียงกงมาหนึ่งตัว เราทำอิงวงอินวอยอะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็แค่ย้ายของซิ่ง พวก cam สปริงวาล์วคันนี้มาเป็นฝาเต็มอ่ะเราก็ย้ายชุดซิ่งมาใส่เครื่องเชียงกงเลยตู้มแล้วก็ clearance ท่อนล่างใหม่แค่นั้นจบเครื่องนี่คือแบบ mass จัดๆเลยแบบโง่ๆง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเยอะ เพราะไอตัว สองร้อย อ่ะ ลูกก็ไม่ได้ลูกซิ่งนะมันก็เป็นลูกกำลังอัดเออแล้วก็มีก้านแต่เนื่องจากว่ามันแรงมากครับแล้วก็กำลังอัดมันเยอะมากกับน้ำมัน อี ยี่สิบ มันไม่พอตอนเป็น อี แปดสิบห้า มันไม่ได้เสียหายอะไรพอเป็น อี ยี่สิบ แล้วมันมันหลับเราก็พูดกันตามตรงเนื่องจากกำลังอัดมันค่อนข้างเยอะเราก็เลยถอยแรงม้าลงมาลดกำลังอัดลงมาดีกว่า ถ้าจะวิ่งน้ำมันนี้นะเราก็พยายามเซตให้มัน match กับ daily use ในชีวิตประจำวันเขาอยากจะเติมปั๊มไหนก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลย drop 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 ทุกอย่างลงมาก็บ่นเนี่ยทุกวันเนี่ยรถไม่แรงเพราะมันเคยขับตอนที่มันแบบแรงๆใช่ไหมแต่ว่ามันก็ทำไงอะถูกป่ะล่ะแล้วก็รับสภาพไปก็เลยคุยกันว่าเอ้ยอนาคตถ้าอยากแรงกว่านี้เซตเทอร์โบแล้วกันเพราะว่าของในรถแข่งยังมีอยู่อีกไงเออก็รอรถแข่งปลดประจำการอะไรก็ค่อยถอยมาใส่คันนี้อะไรประมาณนั้นน้องๆมีอะไรอยากแนะนำไหม
มีมี rolling launch control เนี่ยแล้วก็มีอะไรนะเบรกหลังเพิ่งทำมา
อ๋อเขาเพิ่งไปเปลี่ยนเป็นดิสหลังมาเออล่าสุดมาไปวิ่งนะก็มีปัญหาที่ปั๊ม เอ บี เอส นี่แหละก็เป็นปัญหาที่เคยเจอมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะถอดทิ้งเลยไอ้ปั๊ม เอ บี เอส อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมา up step เนาะเป็นเบรกแยกเออเป็นเบรกแบบรถแข่งเพราะว่าไอ้ปั๊มบนแบบไม่มีหม้อลมที่อู่บางทำที่อู่บางเซตอ่ะมันไม่มีคำว่าแบบว่าขับยากอ่ะมันขับง่ายมากอ่ะมันไม่ต้องออกแรงเยอะอ่ะเออเอาง่ายๆมันขี่เหมือนรถปกติเลยครับมันแค่อาจจะแบบเป็น feel แบบรถมอเตอร์ไซค์แทนเหมือนเราขี่บิ๊กไบค์เหมือนขี่ พี ซี เอ็กซ์ อย่างนั้นอ่ะมันก็เป็น feel แบบนั้นนะครับมีระยะฟรีนิดนึงแล้วก็ตึงเลยอะไรเงี้ยมันจะไม่มีแบบยวบลงไปมันสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าอย่างไม่เข้าไปวิ่ง track มาล่าสุดมันก็มีปัญหาคือพอเราเบรกไปแล้วมันไม่พอพอเราเพิ่มไปปุ๊บแม่งล็อกเลยเนื่องจากว่าเบรกมันดีเกินเพราะว่ามันมีหม้อลมไงมันมีตัวที่มาช่วยแรงเราอะเยอะเกินคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยครับกล่องจอตีไปเลยกลมๆเดี๋ยวบวกเล่นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้มิกขึ้นให้เล่นๆแล้วกันเพราะบางก็ไม่แน่ใจว่ามันอะไรมันเท่าไหร่กันแน่แล้วอย่างของพวกเนี้ยครับมันก็อยู่ที่ค่าเงินแต่ละช่วงด้วยช่วงขึ้นมันก็แพงช่วงลงมันก็ถูกแต่ว่ามันก็บวกลบไม่เยอะอยู่แล้วครับตามค่าเงินน่ะถ้าคร่าวๆกล่องจอ
สามแสน
เออพี่ติงว่าสามแสน
โชย
โช้คแสนแปดสี่แสนแปดละนี่จะห้าแสนละเบรกสี่ห้าหมื่นละ
เกียร์
เกียร์หก speed สองหมื่นนั่นแหละเห็นป่ะแม่งล้านไอ้เหี้ยบวกยังไงแม่งก็ล้านเว้ยแล้วเครื่องอีกอะเครื่องอีกก็เป็นแสนเพราะว่าเครื่องค่อนตรงเชียงกงมันก็ไม่ถูกแล้วตัวหนึ่งอะสี่ห้าหมื่นแล้วเพราะเราต้องซื้อเต็มตัวเพราะว่าเราจะเอาอะไรมันเราจะเอาของมันแล้วก็มี cam สปริงวาล์ว retainer อีกทำโครงทำ port อีกเครื่องอะประมาณแบบสองแสนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ step แรกอะแล้วพอตอนที่มันพังเราก็ถอยกลับมาเราก็ดูว่าอะไรใช้ได้แล้วก็เอาเอากลับมาใช้แต่คร่าวๆอะก็เตรียมไว้อะกำไว้ถ้าอยากจะแรง step ประมาณเนี้ยเครื่องกำมาสองแสนยังไม่ไปไหนเลย นี่แค่เครื่องเกียร์กล่องเองโช้คเอง
อีกข้างในอีก
เออแล้วมันก็จะมีแบบอะไหล่จุกจิกอีกอย่างเงี้ยด้ามเกียร์นี่ก็หมื่น
หมื่นปะ สามหมื่นมั้งสองหมื่นสาม
แล้ว
ใช่
หมื่น
รอแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ ได้ให้บิดเอาเรื่องอยู่
ก็เดี๋ยวก็บวกบวกเอาอะแต่รถมันดู clean มากเลยนะดูไม่มีอะไรอ่ะเออแต่ของมันเยอะแล้วเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ที่ที่ดีเออ
สายหมกไง
สายหมกสายหมก
ที่ที่ขี่ดีชอบอันเนี้ยไอไอไอ rolling launch control เนี่ยจริงๆมันต้องสำหรับรถเทอร์โบนะเว้ยครับกู มามีในรถเอ็น
โอ้อยากมีบ้างไง
เออ๋อได้ปงปังอะไรเงี้ยนะเออได้ได้ได้ feel นะครับก็เป็น วัยรุ่นนะครับมันต้องมีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้โวยวายเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนแรกเสียงคันเนี้ยผมบอกเลยว่า บี ไอ อ่ะผมยิงสดแบบสามนิ้วอ่ะทั้งเส้นอ่ะโล่งไปว่าบังผมไม่รู้ว่าโล่งไปไหมแต่ก็แรงอยู่อ่ะ <laughs> นั่นแหละก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่แรงง่ายถ้าเงินถึงเออเราซื้อรถเท่าไหร่นะ
สี่แสน
เออเราซื้อรถมาสี่แสนรถค่อนข้างใหม่นะตอนได้มาใหม่น้อยมากเลยรถ
ไม่สามหมื่นกว่าเอง
รถใหม่มากครับคันนี้เป็นรถที่แบบคุ้มมากก็รวมๆแล้วคร่าวๆก็ประมาณล้านห้าแหละตีกลมๆแล้วก็ได้สภาพนี้ที่ขี่สำหรับคนมองว่าเฮ้ยล้านห้าเอาเงินไปซื้อเบนซ์ บี เอ็ม ขี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ความชอบคนเราไม่เหมือนกัน
นั่นแหละครับไม่ต้องยุ่งบอกเข้าไปที่บ้านมี
อืม
บี เอ็ม ไหม
มี
เออมี บี เอ็ม อะไรมั่ง
เอ็ม สอง เอ็กซ์วัน
แล้วก็เออเขามี บี เอ็ม สองคันแล้วเขามี เอ็ม สองนะ M นะ เอ็ม สอง เออแล้วก็มี เอ็กซ์ หนึ่ง นะเออที่บ้านเขามีแล้วแล้วก็มี เอฟ ที แปดหก อีกเพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาว่าโอ้ยเงินล้านกว่าบาทมาทำรถแจ๊สนี่ทำไปทำไมวะนะก็เป็นความสนุกของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วกันอันนี้เราลงไว้เผื่อเป็นแนวทางเนาะเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างเหงาเขาบอกเขาเวลาเขาไป meeting เขาก็ไม่มีเพื่อนเลยที่เป็นเครื่องเหมือนเขาอ่ะเขาก็จะไปเจอแต่กลุ่มที่เป็นแบบแคมเดี่ยวบางทีเขาไปคุยกับคนอื่นมันก็มันก็อาจจะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คันในประเทศไทยนะที่เป็นเครื่องบล็อกเนี้ยเราใช้ Motec แต่ยังไม่เห็นว่าใครที่เอา Motec มาใส่รถบ้านวิ่งเออยังไม่เห็นเพราะส่วนมากอ่ะเราจะเห็นกล่อง Motec อยู่แต่ในในสนามแข่งเท่านั้นซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นเลยเว้ยว่ามันจะต้องอยู่ที่ไหนอ่ะเออมันอยู่ที่ว่าใครอยากจะใช้มากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าหูยกล่องขนาดนี้ไปแข่งรถเถอะเขามีรถแข่งแล้วคุณจะเอาอะไรจากเขาอีกเขามีทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาทำแจ๊สไปแพงขนาดนี้ก็น้องเขา enjoy พ่อ enjoy พี่ชายเขา enjoy เขาเล่นกันแล้วเขา enjoy ก็คือจบ ผมชอบบ้านนี้มาก อยู่ด้วยแล้วสนุก เราไม่ได้อยู่กันเวแบบลูกค้า เราก็อยู่กันเหมือนพี่น้อง เพราะส่วนตัวพวกผมเองก็มีกันน้อยอย่างที่ทุกคนรู้นะแล้วนี่ก็มองเป็นน้องไปเที่ยวไปอะไรไปแข่งรถก็ไปกินนอนอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็จะรู้ว่าเออเขาไม่มีอะไรเลย เขาแค่ชอบเล่นรถแค่นั้น บ้านนี้มีแค่นั้นจริงๆ เพราะบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเลยครับสำหรับใครที่สนใจ step นี้จะเป็นแบบของแต่งแบบอื่นได้ไหมได้เหมือนกัน แต่ถ้าส่วนตัวบางมองอ่ะ อย่างแรกที่บางอยากจะได้คือกล่องบางขอแค่นั้นเลยเราจะมาทำเครื่องบล็อกเนี่ยง่ายสบายจบไม่หลับแน่นอนเออทุกอย่างมันก็ก็เป็นไปตามราคาครับ มันเข้าใจได้ ก็ฝากติดตามช่อง Insane Motorsport กับบังลินไว้ด้วย ก็จะเรียกบังฟดินก็ได้นะครับ เป็นบังจริงๆนะจ๊ะ ก็แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะปีนี้ก็จะพยายามตั้งใจทำให้มันรอด เออ เพราะว่างานเราก็ยังแน่นแน่นเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าเราจะพยายามหาเวลามาเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนจะพยายามจริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกไว้ครับ อย่าคาดหวังครับ จะได้ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ แล้วก็จะพยายามทำเรื่อยๆ เพราะผมรู้ยังมีคนรักผมอยู่ ซึ่งมันเป็นปกติของโลกนี้ครับ มีคนรักมีคนเกลียด ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย